สวัสดีครับ เด็กชายนนท์เองครับ วันนี้แม่มีอะไรเย็นๆนี่แต่เย็นๆเย็นๆอุ้ยเย็นๆเลย เย็นๆเลยใช่ไหม รู้จักไหมเย็นๆอ่ะเอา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 ชานมไข่มุกของแม่แตะแตะแตะโดนสิแตะโดนสิแตะโดนสิ อุ้ยเย็นๆเลย ใช่ไหม เย็นๆ อุ้ยเย็นๆเลยเย็นๆเย็นปะ สนุกอุ้ยรู้จักความเย็นด้วยอันนี้เย็นๆอุ้ย ใช่ไหม แหม ยกแข้งยกขานะเก่งๆนะไหนเอานี้ไหมเอานี้ไหมเอานี้เย็นๆไหมเย็นๆป่ะ อุ้ยเย็นๆเลยเย็นๆใช่ไหมครับ ใช่ป่ะนนท์รู้จักความเย็นแล้วนะ อู้ อู้ สนใจชานมไข่มุกของแม่ใช่ไหมแตะไหมแตะไหมแตะไหม อู้ อู้ ใช่ไหม ชอบไหม ชอบ เย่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  วันนี้เล่นกับแม่หลายอย่างแล้วใช่ไหม ใช่ปะเมื่อกี้เล่นเปียโนด้วยใช่ไหมครับ โอ้ยคุยเสียงดังเลย เอากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนดีกว่ากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนนชอบนี่ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมาอาจับปูดำขยำปูนาอาจับปูมาคว้า ปูทะเล อาจจะเอาใหม่เอาใหม่จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกเลยใช่ไหม จับปูดำกุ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 จับปูดำจับปูดำจับปูดำขยำปูนะอาจับปูมาคว้าปูทะเลเก่งจังเลยเก่งจังเลยวันนี้นนเก่งนะเนี่ย